สวัสดีครับ
ชื่อบอกชื่อเลย
ผมลูกกอกเพชร ภ.หลักบุญครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมได้อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แสงทองคาแก
อยู่ที่จังหวัด
ปทุม
อ๋ออยู่ที่ปทุมนี่เองมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ครับ โรเบิร์ต ตัวเดียว
อ๋อก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ด
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยห้าสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆ
เฮ้ยหกสิบหก
<laughs> น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าเอ็ดห้าเอ็ดห้าสองห้าสอง
อืมเรามวยสไตล์อะไรครับ
อาจารย์ เดินเข่า ฝีมือก็ได้
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับซูเปอร์เทน
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมันต่อยเขามาป่ะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไร
มวยแข้งซ้ายครับ
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
บังแข้งซ้าย
อ่าเก็บให้อยู่อะนะแล้วเราก็ได้คืนแน่นอน
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ไว้ที่ ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันนั้นเราเจอกับ
กับเพชรดำ
เป็นไงบ้าง
ชนะเนาะ
ชนะน็อกเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสอง
ร้อยสองวันนี้มาต่อยร้อย
มา
สิบห้า
ครับ
มีปัญหาน้ำหนักไหมคิดว่า
ไม่
ถ้าเข้าไปสอบนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ฮะ ขาดครับ
ออกมาขาดเลยแต่ก็ไม่เป็นไม่เป็นไรเนาะ
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยเนาะสมบูรณ์แข็งแรงสงกรานต์ได้ออกไปเล่นไหนบ้างไหม
ไม่ครับ
คือซ้อมมวยอย่างเดียวเลยคือพอมาต่อยวันนี้เสร็จก่อน
ครับ ครับ
ค่อยกลับไปเล่นเนาะ
ครับ
<laughs> อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ยี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบกว่าไฟต์ได้
ครับ
เราคนจังหวัด
อุบลนะ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย ฝากเชียร์แล้วหน่อย
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ลูกกอกเพชร ภ.หลักบุญด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ
นะครับ